ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ย จุดที่ผมจะ เดินเดิน เดินเข้าไปนี่ก็ขึ้นทางปราสาทนี่ทางเดินสมัยก่อน ก็น่าจะเป็นของเก่านะ นี่นะปูด้วยหินศิลาแลง สมัยเก่าถ้าไม่มีรองเท้าเดินยังไง ถามหน่อยเซ หินทรายนี่ก็น่าจะรูปแบบนี้แหละครับสมัยก่อน เมื่อก่อนนี้จะมีคนเขมรเข้ามาเที่ยว <laughs> มาทุกครั้งพวกเขมรมันก็เข้ามาเที่ยวเยอะเหมือนกัน นี่จะไม่มี ให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆไม่ตัดกล้องนะครับ ระหว่าง ขึ้นปราสาทหิน จะเห็นความ ต่างความแตกต่าง
ดาบเมียนมานะเจ๊ก ดาบก็ดาบพม่า
ฝนลงเม็ดแล้วนะ
เคยเจอล่ะเดือนหนึ่งนอนอยู่บ้านหลายๆวัน ไม่อยากเจอ อย่าเป็นเลย
นะครับมาให้ดู ผมจะขึ้นไป ตรงที่ฐานนะครับ ของปราสาทหินพนมรุ้ง เดี๋ยวผมจะให้ดูเสานางเลียง สมัยก่อนกับสมัยนี้นะครับ แล้วไปดูที่วัดภูม่านฟ้า ที่สร้างใหม่ คืออันนี้น่าจะใช้เสลียงเสาหามได้ แต่วัดภูม่านฟ้านี้ไม่น่าได้นะครับหินเนี่ย น่าจะใช้สี่คนคนหามไหวอยู่ ที่วัดภูม่านฟ้านี่หนักเป็นสิบตันนะสมัยใหม่ใช้รถเข็นนะ นะ ก็หินคนละแบบแล้วครับ นี่ครับ น่าจะเป็นของเก่าทั้งหมด ที่ยังเหลือร่องรอย นี่ วัดภูมันฟ้า สมัยนี้ สร้าง ใหม่ก็ถือว่าใหญ่กว่าเดิม นี่น่าจะเป็นประวัตินะครับสะพานนาคราชช่วงที่หนึ่งนะ ส่วนที่จะขึ้นไป ในคติทางศาสนาฮินดูเปรียบเสมือน สะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับ โลกของเทพเจ้าสะพานนาคราชช่วงที่หนึ่งก่อสร้างด้วยหินทรายแผนผังเป็นรูป กากบาทยกพื้นสูงมีบันได ทางขึ้น อัศจรรย์รูปปีก สะพานทำเป็นลำตัวพญานาค ห้าเศียรเนี่ย พญานาคห้าเศียร แล้วก็เป็นบริเวณ นะ ลักษณะดอกบัวแปดกีบมีความหมายถึงเทพเจ้าทั้งแปดทิศ เปรียบบัวแปดกีบคือข้างหน้าผมนะ ที่เป็นที่ทำการทางศาสนา เพื่อบูชาเทพเจ้า เนี่ย เขายกออกไปแล้วตรงนี้ สำหรับตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นอันนี้ก็ขึ้นได้ ก็บอกว่าขึ้นจากด้านข้างก็ได้ เนี่ย อืมครับ ส่วนทางที่ผมเดินมาก็เป็นแบบนั้นนะ นี่ก็เป็นปราสาทหินพนมรุ้งครับ ให้ดูด้านหลังนะ อันนี้น่าจะเป็นของเก่าอยู่นะครับ เขาก็แจะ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  เป็นลวดลายด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ยังสมบูรณ์ เข้าใจว่าน่าจะเป็นของเก่าอยู่ มันอาจจะเยอะพวกหาสมบัติก็อาจจะไปไม่หมดนะครับ นี่ สำหรับการบูรณะ นี่ฮะเห็นของเก่าแต่นี่ของใหม่เนี่ย ที่มือผมเนี่ย ต้องใช้บุญยาแนวเพื่อให้มันติด ที่จริงปราสาทหินพนมรุ้งนี่เคยพังแบบ ลาบลงมากับพื้นแล้วนะครับ พวกที่มาบูรณะขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง เขาก็จับหินก้อนนั้นใส่ก้อนนี้ พยายามเรียงให้สู่ตำแหน่งเดิม เขาก็กลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมได้จริงๆก็คนสมัยก่อนก็ เก่งครับใช้คำว่าเก่งมากๆประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะเดินขึ้น ไปที่บันได จะแผลขึ้นไปเลย จะสังเกตทุกบันไดจะมีหินอย่างนี้ตั้งอยู่ ด้านข้างทุกชั้นนะผมไม่รู้ว่าขอบ ความหมายของหินนี่คืออะไรมีรู ถามว่ามีรูนี่ทาง ใช่ทางศาสนาหรือเปล่าผม ผมดูเหมือนจะเป็นเสา รูนี่คือตั้ง ตั้งของไม้ทำเป็นเสา อ่าตรงนี้ก็อาจจะเป็น หลังคา ขึ้นไปเป็นชั้นเป็นชั้นผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ นี่ครับ เป็นเสา ผมเดาเอา น่าจะไม่ได้เกี่ยวทาง พุทธศาสตร์ไสยศาสตร์อะไรเนี่ย มันมีรูทุกต้นนะ ผมเข้าใจว่ามัน มันจะเป็นเสา ตรงนั้นเจาะรูได้นะ จะไม่มีการตั้ง เนี่ย นี่ก็รอยของรู ขึ้นดู ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือ แต่นักท่องเที่ยวไทยโดดโดด
เออเนี่ยได้ไปเป็นประตูหนึ่ง
ก็ต้องขึ้นเข้ามาอีกปะ
ที่เขาปิดตรงนั้นไหม ที่เขาปิดไม่ให้เราผ่าน
ใช่ใช่ไหม
อันนี้บนชั้นสุดมีแค่นี้ แสดงว่านี่เป็นรู ที่ตอกเสา เดาเอานะครับ มีทุกชั้นทุกชั้น น่าจะเป็นหลังคาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมจะเดินเข้าสู่ปราสาท พนมรุ้งนะ ก็แปลกพนมรุ้งก็สวยงามมาก แต่ทำไมฝรั่งมันไม่มาเที่ยวของเราวะ มันเล็กไปเหรอ นะครับ สระบัว เป็นสระน้ำสมัยเก่า ตรงนี้เขาก็ขึ้นได้ทั้งทางตรงนี้นะครับ สะพานนาคราชช่วงที่สองครับ ลานประดับไม่มีเพียงทาง นี่นะฮะ ก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่สองสะพานนาคราช เนี่ย ก็มี บัวแปดเหลี่ยมวางไว้ ประมาณนั้น ดูนะ นี่คือปราสาทเขาพนมรุ้ง เนี่ย ถามว่า พังลงมากรมศิลป์เขาจับชิ้นไหนมาใส่ชิ้นไหนเขารู้ได้ยังไงวางยังไง เนี่ย เท่าที่ดูของใหม่เนี่ยน่าจะเป็นปูนนะครับที่เชื่อมติด เอาไมเคิลแจ็คสันขึ้นไปเอาพระนารายณ์ เราขึ้นมาเขาบอกว่าอันประตูด้านในนะครับที่คนยืนมุงอยู่นะ จะไปดูนะครับที่เขาทวงคืนจากสหรัฐได้ แล้วกลับมาแปะ อันนี้ปิดแล้วครับไม่ให้นกพิราบขึ้น อืมนึกก่อนมีสายกล้องอันนี้ตัดแล้วนะครับ นี่ครับ อันที่ทวงกันว่าเล่น คือตัวนี้ ข้างในคนเยอะอยู่เนี่ย คนก็มาเยอะกว่าปราสาทเมืองต่ำ
หัวหน้าหัวหน่อยหัวหน้า ทางเข้า แค่ขาเข้าเองไม่ใช่แล้วกัน
อันนี้ เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับเขาบอกว่าเคยเป็นวัดมาก่อนนะครับจะดูว่าคืออะไร ปราสาทอิฐสองหลังนี้ คืออันนี้กับอันโน้นนะครับ สร้างขึ้นประมาณพุทธวรรษที่สิบห้า ตรงกับศิลปะขอมแบบเกาะแจ แบบลูกสันนิษฐานว่าเดิมมีสามหลังแต่หลังหนึ่งถูกรื้อออกไป หลักฐานที่สำคัญที่พบได้แก่เสาประดับกรอบประตู เป็นเสาแปดเหลี่ยมสลักลวดลาย ตกแต่งตามรูปแบบศิลปะขอมแบบ ไปแจ อันนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็น พุทธศาสนามาก่อนนะ ก่อนที่จะ มาเป็น ปราสาทพนมรุ้ง ถ้าสร้างสิบห้า
Big king, you know, not king but king here. They come to stay here, and people have to come like this, come like this to them.
ภาพ สลัก นี่
Inside.
มากล่าวคือ กุมพันภาพและตัวโต น่าจะหมายถึง กลุ่มพระกันสู้รบกับทัพวานอนอันนี้ครับ ที่ที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ ทัพวานอนน่าจะหมายถึงกลุ่ม กับพระลักษณ์อยู่ทางด้านซ้าย โดยเห็น ยักษ์ลอยทางด้านขวาของภาพ อืม
นี่มีปัญญา
อันนี้ตรงนี้ให้เข้าอยู่นี่ครับ เมื่อก่อนตรงนี้ปิดนะ ห้ามนั่งนะครับ นี่คือด้านในตรงนี้เมื่อก่อนปิดไม่ให้เข้า โอ้ชั้นในตรงนั้นก็ยังปิดอยู่เลย เนี่ยมีฝนตกมันก็ยังรั่วนะครับเนี่ย ศิวลึงอันนี้เป็นของ เทียมนะครับของจริงถูกยกไปไว้ที่อื่นนะนี่ที่บอกว่าบัวแปดกีบสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ ความหมาย อันนี้คือรูปหมูหรือวัวแต่ผมดูเป็นวัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนอกก่อนนะครับ นี่มีกองอิฐอยู่สองกองซึ่งแตกต่างกับ หินศิลาแลงกับ หินทราย นี่ครับ เคยอ่านในหนังสือเล่มไหนไม่แน่ใจเขาบอกว่าเคยเป็นวัดมาก่อน อันนี้ก็คือ ความเชื่อ ของของสมัยก่อนนะ นี่ อ่านบูชา คือคือหลังน้ำลงมา ข้างก็จะไหลมานี่ ข้างล่างเป็นโยนีข้างบนก็คือ ศิวลึงหมายถึงของผู้ชายของผู้หญิงรองรับ น้ำก็จะไหลออกมาทางอย่างนี้ เป็นรางระบาย ระบายระบายระบาย
พี่กัน ขาขาด นี่คืออะไรอ่ะ
อืม
มันคือล้างหน้า
เมื่อก่อนเขาเข้าใจว่าแกะเสร็จแล้วขึ้นไปวาง ที่ไหนไม่ใช่ครับ เอาขึ้นไปวางแล้วตามขึ้นไปแกะครับ ทั้งหมดเลย ถ้าอันนี้พังลงมาหมดทุกชิ้น คนเอาขึ้นไปวางก็ก็เจ๋งนะ ยังได้รูปแบบเดิม อันนี้กลุ่มนักท่องเที่ยว นี่ครับ นี่นะครับ เอามันคุ้มครับ เนี่ยอันนี้เขาก็เขาก็มีวัตวัตถุดิบเป็นฐานอยู่นะครับคือ หินทรายนะฮะ นี่ครับแต่ร่องรอยการเอาหินไม่ได้เอาจากที่นี่หรือ หรือหินขนมาแล้วดินขึ้นถมทีหลังไม่แน่ใจ นี่ครับถ้าสังเกตดีๆหินสมัยก่อนน่าจะหามด้วยคนสองคนหรือสี่คนได้อยู่ เนี่ยที่เป็นรูเป็นรูน่าจะใช้ สี่คนถ้าก้อนใหญ่ หินมันก้อนเล็กกว่ากันจริงๆ ภายในข้างใน ปราสาทพนมรุ้ง นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับหลังห้าโมงให้ขึ้นฟรี <laughs> แต่ถ้าเข้าก็ไม่แพงนะครับ ค่าเข้าก็ยี่สิบบาทนะกับโบราณสถานขนาดนี้ถูดูว่าถูก และที่คน บางครั้งเขาก็มาดู ที่เดียวเห็นกับหูดูกับตาก็คือหยุด พอแล้ว ถ้าไม่ใช่ทำช่องเหมือนผมก็อาจจะไม่ได้มาบ่อยขนาดนี้ก็ได้ครับ อันนี้เรียกว่าปางน้อยสร้างขึ้นในสมัยศาสนาฮินดู ประมาณพุทธศตวรรษที่สิบหกตรงกับศิลปะขอมแบบป่าปวนครับตอนต้นมี ประตูทางเข้าทางด้านที่เป็นส่วนยอดสันนิษฐานว่ายังไม่เสร็จ อ่าสัญญาสันฐานว่ายังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งเป็น หมาของพระวิษณุทับหลัง สลักเพียบที่ประทับ เนี่ย ที่ตั้ง โดนเคลื่อนย้ายไปแล้วครับ เราย้ายไปเก็บหรือเขามาเอาไปเชยชมของเขาคนเดียวไม่รู้นี่เขาบอกว่ามันสร้างไม่เสร็จนะครับ เป็นปราสาทยอดด้วน และบางอันก็ไม่ใช่ของเก่านะก็ย้ายหนีไปแล้ว ส่วนทางนี้ที่เป็นหลังคาน่าจะหายไปหมดนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าตามที่ดู นี่น่าจะเป็นที่พักของคน ทางเดิน มันนำมาประกอบได้ไม่หมดนะส่วนที่ประกอบได้หมดก็เนี่ยก็ยังอยู่นะ นี่ ก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจอยู่นะครับเสื้อสีส้ม นะ โอ้คนก็มาเยอะอยู่ อันนี้ผมผมไม่รู้ความสำคัญคืออันนี้อะไร ปราสาทประธานพนมรุ้ง ขุด เพื่อศึกษา เนี่ยความหมายคืออะไรไม่แน่ใจ ที่ของใหม่ที่ยาแนว ทางนั้นก็ของเก่าหมดเลย ส่วนนี้คือคือ สำหรับความรู้ อยากรู้เป็นอะไรก็คืออย่างเงี้ย บรรณาลัยคือห้องสมุดนะครับที่เก็บคัมภีร์สิ่งสำคัญทาง ทางศาสนาภายใน การปฏิบัติเทพซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปเคารพทางศาสนา พุทธนิกายมหายานใบลายสร้างขึ้นในพุทธวรรษที่สิบแปด ตรงศิลปะขอมแบบ แบบบายนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มหาราช องค์สุดท้ายของราชอาณาจักรขอมโบราณ คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนี่ จะเปลี่ยนจากฮินดูมาเป็น ถือศาสนาพุทธนะครับเท่าที่อ่านดูหลายๆเล่ม ก็ สวรรคตก่อน ก็สมัยสร้างปราสาทขอมเรืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมา ถึงโน่นแล้วครับ ชัยภูมิก็ยังเห็นนะที่ลพบุรีชัดเจนนะ ที่ไม้ก็น่า จะเป็นเมือง ที่สำคัญในอดีตเลยครับ
อยู่ตรงนี้
นี่ จะให้ดู ด้าน ด้านนอก พระนารายณ์บรรทมสินนะครับ อันนี้ ที่ว่า ถ้าไมเคิลแจ็คสันขึ้นไปเอาพระนารายณ์ของเราขึ้นมา คือตรงนี้ มันมีความหมายทางประวัติศาสตร์ ทำไมเคิลแจ็คสันขึ้นไปเอาพระนารายณ์ของเราขึ้นมา แม่นบ่ครับที่ท่วงขึ้นนั่นแผ่นนี้บ่
ทับหลังนารายณ์
ครับ เอาไม่ขึ้นไปแลกเอาขึ้นมา ดูโทษครับเนาะ ผมจะออกด้านนอกอีกรอบก่อนครับ ตรงนี้ขนาดใช้ใช้ ปิดไว้แล้วครับเมื่อก่อนจะเป็นโพรงด้านบน แต่นกนกพิราบเข้ามาอาศัยอยู่เยอะ นักท่องเที่ยวก็มาเต็มเลย ชุบอันนี้เป็นที่อยู่ของบัวแปดกีบ ความสำคัญ ส่วนนี้เขาเก็บไปไว้พิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ลายบัวแปดกีบ
ยังมีรอยอยู่นะเนี่ย
มีครับ
เป็นลาย
ฐานบัวแปดกีบครับแต่เขาเก็บไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์แล้วครับตรงนี้
หนึ่ง สอง นึกว่าจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆไปยืนมุมสระน้ำมันดีกว่า พอพอพอซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
นี่สระน้ำข้างบนมีสี่บ่อ สมัยก่อนก็ไม่น่าจะเหี่ยนแห้ง ลงไปด้านข้างด้านข้าง ผมว่าสมัยก่อนเขาก็คงสร้างศาลานะครับ ศาลาที่พักของคนเขาไม่ได้ปล่อยโล่งโล่งโล่งไว้แบบนี้ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะ เขาพนมรุ้งครับตรงนี้
ไม่เราเราไม่ลงเราเราข้ามเราข้ามเมืองเราต้องย้อนมาอีกนะ
อันนั้นมัน มันกระไดมันตื้นมันไม่ใช่